10 พาสปอร์ตที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกในปี 2568 มีประเทศอะไรบ้าง Henley Passport Index ค่ะได้มีการจัดอันดับนะคะพาสปอร์ตที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกนะคะของปี 2568 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยพบว่าในปีนี้นะคะประเทศสิงคโปร์ค่ะยังเป็นประเทศที่ครองแชมป์ในเรื่องของพาสปอร์ตทรงอิทธิพลมากที่สุดนะคะ อันดับที่ 2 ก็ตกเป็นของญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งสิงคโปร์นั้นแซงหน้าญี่ปุ่นมาได้ 2 ปีแล้วนะคะ โดยอันดับพาสปอร์ตในปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างน่าสนใจค่ะ และ 10 ประเทศที่ทรงอิทธิพลที่สุดจะมีประเทศอะไรบ้าง เราไปดูอินโฟกราฟิกนี้กันเลยค่ะ โดยการจัดอันดับนี้นะคะ ถูกพิจารณาจากจุดหมายปลายทางค่ะ ที่ผู้ถือพาสปอร์ต1เล่มของประเทศนั้นๆ สามารถเข้าออกประเทศอื่นๆได้โดยไม่ต้องใช้วีซ่าหรือว่าฟรีวีซ่านั่นเองนะคะ ซึ่งผู้ถือพาสปอร์ตสิงคโปร์ในปี 2568 นะคะจะสามารถเข้าออกประเทศต่างๆ ได้ถึง 195 ประเทศนะคะ ส่วนอันดับที่ 2 คือญี่ปุ่นค่ะ เข้าออกได้ 193 ประเทศ 2 ประเทศนี้นะคะ ห่างกันเพียงแค่ 2 ประเทศเท่านั้นเอง โดยก่อนหน้านี้ค่ะ ญี่ปุ่นเคยครองแชมป์อันดับ 1 มาถึง 4 ปีด้วยกันนะคะ แล้วก็เพิ่งจะถูกสิงคโปร์นั้นแซงหน้าเป็นปีที่ 2 ค่ะ อันดับที่ 3 นะคะ ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี สเปน ฟินแลนด์ เกาหลีใต้ สามารถเข้าออกได้ถึง 192 ประเทศค่ะ อันดับที่ 4 นะคะ ออสเตรีย เดนมาร์ก ไอร์แลนด์ ลักเซมเบิร์ก เนเธอร์แลนด์ สวีเดน นอร์เวย์นะคะ เข้าออกได้ 191 ประเทศค่ะ อันดับที่ 5 นะคะ เบลเยียม นิวซีแลนด์ โปรตุเกส สวิตเซอร์แลนด์ สหราชอาณาจักรค่ะ เข้าออกได้ 190 ประเทศ อันดับที่ 6 นะคะ กรีซ ออสเตรเลีย เข้าออกได้ 189 ประเทศค่ะ อันดับที่ 7 แคนาดา โปแลนด์ มอลตา เข้าออกได้ 188 ประเทศ อันดับที่ 8 ฮังการี เช็กเกียนะคะ เข้าออกได้ 187 ประเทศค่ะ อันดับที่ 9 เอสโตเนีย สหรัฐอเมริกา สามารถเข้าออกได้ 186 ประเทศ อันดับที่ 10 นะคะ ลิทัวเนีย ลัตเวีย สโลวีเนีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ เข้าออกได้ 185 ประเทศค่ะ ส่วนประเทศไทยนะคะ ปีนี้อยู่อันดับที่ 61 ค่ะ สามารถเข้าออกได้ทั้งหมด 82 ประเทศ โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่านะคะ ถือว่าเพิ่มขึ้นมา 4 ประเทศจากปีที่แล้ว ซึ่งเข้าออกได้ประมาณ 78 ประเทศค่ะสำหรับประเทศสิงคโปร์แล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ ถือว่าเป็น 2 ประเทศที่พาสปอร์ตนั้นมีอิทธิพลสูงมากมาหลายปีค่ะ ทั้งจากการที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตที่แน่นแฟ้นกับประเทศอื่นๆนะคะ รวมไปถึงมีการค้าระหว่างประเทศที่ค่อนข้างดีกับหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งอิทธิพลของพาสปอร์ตนั้นสำคัญกับการลงทุนของประเทศนั้นๆมากค่ะ เพราะถ้าหากว่านักลงทุนต่างประเทศนะคะ สามารถเข้าออกโดยไม่ต้องขอวีซ่า ก็จะทำให้การเจรจาธุรกิจนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็ง่ายดายมากขึ้น นั่นจึงทำให้สิงคโปร์แล้วก็ญี่ปุ่นนั้นเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจค่อนข้างดีในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ และแน่นอนค่ะว่า 2 ประเทศนี้ที่ถือพาสปอร์ตที่ทรงอิทธิพลที่สุดก็สามารถเข้าออกในหลาย ๆ ประเทศได้แบบไม่ต้องใช้วีซ่าเลยนะคะ นั่นจึงทำให้เกิดการเจรจาด้านธุรกิจได้ง่ายขึ้น และนำมาสู่การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดีของ 2 ประเทศนี้ในอนาคตค่ะ คอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย ส่วนคอนเทนต์ต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาได้เหมือนเดิมค่ะ